จะโอ้โหโดนหมัดโดนเตะกินตีนไปครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊บมวยไทยอยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด
ทางด้านศิลาเงิน วงในครับ วงในตีได้ไหมตีได้ไหมครับ
คู่รองของรายการ
เค้นกันอยู่ครับ บี้กันอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ตี
ศึก มวยมันวันศุกร์มวยไทยมรดกคนไทยครับที่เวทีมวยอบจ
ตีไม่ถนัดครับวงใน ขยับวงนอกต่อตอนนี้ก็พยายามจะขยับเปิดเกมเหมือนกันครับทางด้านของศิลาเงิน
จังหวัดบุรีรัมย์ประจำวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายน
ลูกคะแนนดูว่าได้เปรียบด้วยนะครับแต่ว่า
2564 เป็นการชกกันระหว่าง
ชนะศึกเองนั้นก็ไม่สนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขานี่ 5 ยกอยู่แล้วไม่รู้ว่าชกสนุกบู๊อยู่
มวยทางด้านมุมแดงครับชนะศึกต่อสุรัตน์ ส่วนน้ำเงินครับ
ต้องติดตามครับ
ศิลาเงินชอชนะชัยครับ
เตะขวาแรงเลยนะครับ ชนะศึก
123 ปอนด์
ดูจังหวะจับจังหวะขาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับวงใน
เกมจะเป็นอย่างไรจบแบบไหนมาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับ
ฝ่ายต่างไล่แขนสู้กัน นะครับไม่สนแล้วตอนนี้พยายามจะเปิดเกม
เสียบเข่าซ้ายครับศิลาเงิน
โอ้ เข่าแล้วครับเริ่มจะแทงได้สวยๆแล้วครับโดนเกี่ยวล้มไปอีกครับทางด้านของศิลาเงิน
แหม ลูกนี้เสียบแต่ว่าโดนเกี่ยวล่างล้มลงไปครับ ศิลาเงินรูปร่างช่วงชกสูงยาวกว่าพอสมควรครับ
ลุกขึ้นมานี่เดินเข้าหายิ้มยิ้มที่มุมปากครับ เดินต่อครับ
มาดูว่าความใหญ่ความยาวของเขาจะเป็นปัญหาให้กับชนะศึกหรือไม่ครับ
มีต้องระวังศอกด้วยนะครับ ชนะศึกดูว่า อาวุธมวยกันหลากหลายเลยครับ
ชนะศึกต่อสุรัตน์
ขึ้นคอได้แม่จังหวะจับเหลี่ยมนี้นี่
มวยจาก
มีอนาคตเลยครับจับได้สวยนะครับศิลาเงิน
ภาคใต้ด้วยกันทั้งคู่ครับ
ดูแล้วเดือดแน่นอนนะครับคู่นี้ใครที่จะมองว่าทางด้านของชนะศึกนี่
ศิลาเงิน
ดูดีกว่าดูได้เปรียบนะครับ
จิ้มหมัดขวาค่อมไปครับ
มาถึงตอนนี้ดูการล็อกการบิดเอาหาเหลี่ยมหาหมุนตีครับทางด้านของศิลาเงินแต่ก็ยังตีไม่ถนัดครับ โอ้โหเอาละครับคู่นี้นี่หนังชีวิตแน่นอนครับ
อยู่ที่การยืนระยะครับ ผ่อนหนักผ่อนเบาจังหวะไหนเร่งจังหวะไหนผ่อนครับ
ขยับวางแข้งขวาประกบแล้วเสียบเข่าซ้ายครับ
คือมวยไทย 5 ยกนี่จะไป
เด้งเข่าขวาแต่ว่ายังไม่ชัดเจนครับจังหวะนี้
เร่งตั้งแต่ช่วงต้นก็ต้องดูกำลังตัวเองด้วยครับ คือถ้ามั่นใจในพละกำลังก็เร่งได้ครับแต่ว่าถ้าไม่มั่นใจพละกำลังเร่งในช่วงต้นยก 2ยก3หมดนี่แหมยก4ยก5น่าเป็นห่วง
ขยับเดินต่อครับทางด้าน ศิลาเงินชอชนะชัย
ดูนะครับทางด้านของชนะศึกดูว่าไฟนี้นี่มาไม่รีบร้อนเลยนะครับ
ยังดูใจเย็นทั้งคู่ครับแม่ไม่รีบไม่ร้อนครับ
มีแข้งขวาหลอกเอาไว้แล้วก็มีหมัดมีศอกไม่สนแล้วตอนนี้
ขยับอุ้ยโดนฮุกซ้ายครับ
เบียดอย่างเดียว
จับในได้ครับ
เบียดเข้าไปครับทางด้านของศิลาเงินโอ้โหพยายามจะเค้นตีนะครับแต่ว่ายังทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่ 2แข้งขวาไปก่อนครับตอนนี้
ศิลาเงินวางแข้งขวาก็ยังไม่ถึงครับ หมดยกที่ 2 ครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนตามต่อยกหน้าครับ ตามมาต่อเกมบดียกที่ 3ครับ
พยายามจะปล้ำในตีเข่าไล่แขนสู้เหมือนกัน
ปล่อยตัวยกที่3ความได้เปรียบอยู่ที่ทางด้านชนะศึกครับได้เปรียบอยู่ 2 ช่วงตัว
โอ้ศิลาเงินนี่เดินก็จริงนะครับพยายามจะปล้ำแต่ก็ยังไม่มีจังหวะที่ว่า
มาดูครับว่ายกนี้ทาง
ตีเข่าได้สวยๆ
ยกนี้ยก3 แล้วนะครับ
ด้านศิลาเงินจะ งัดแผนไหนมาสู้กับชนะศึกครับ
ออกอาวุธกันแล้วครับ ออกครับแหมจังหวะจับเข้าไป
แต่ว่าน่าจะเป็นจังหวะจับในนี่ครับรูปร่างได้เปรียบกว่าพอสมควร
ยกนี้นี่ชวนทะเลาะชวนทะเลาะเร็วเลยนะครับศิลาเงิน
เอาละครับวงในก็พอจับได้นี่ก็เสียงเชียร์มาทันทีเหมือนกันครับศิลาเงิน
ขยับเดินเร็วขึ้นครับยัดเข่าซ้ายพอได้ครับศิลาเงิน
ดูว่าชนะศึกเองนี่
ต้องต่อเนื่องต้องเร่งต้องแรงกว่านี้ครับ
ตอนนี้ดูว่าชกได้เปรียบนะครับไม่รีบร้อนนะค่รับ
เพราะว่ามัวแต ชกวงนอกนี่ทางด้านชนะศึกดูว่าจังหวะ
มีหมัดขวาแข้งขวาสกัดไว้
จะดูเหนือกว่าทางด้านศิลาเงินครับ
ซ้ายนี่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับทางด้านของศิลาเงิน
ขยับ เดินบ้างครับแข้งซ้ายอุ้ย
โดนเตะกินตีนไปทีนึงครับเกี่ยวล่าง
ซ้ายไม่ถึงก็โดนแข้งขวาคืนแล้วครับ
ทีมงานน้ำเงินนี่โบกไโอ้บอกว่าศิลาเงินต้องเดินให้เร็ว
นี่แข้งซ้ายครับเนี่ยยืนจ้องอยู่ไกลๆ
จังหวะยึกยักยึกยักนี่ชนะศึกโอ้โหนี่ครับ
ชนะศึกก็จิ้มหมัดขวาโต้ขวาคืนแน่นๆครับ
อาวุธแกเยอะด้วยครับออกมางัดศอกมาแข้งขวาอีกทีหนึ่งแข้งขวาอีกทีหนึ่งครับช้าไม่ได้นะครับแหมถ้าช้าโดนเลยครับ
ต้องอาศัยความใหญ่ความยาวของร่างกายเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับทางด้านศิลาเงินอุ้ย
โอ้โหดูว่าอาวุธนี่แรงทุกดอกนะครับทางด้านของชนะศึก
เดินช้าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยครับโดนไป เดินช้าก็เรียบร้อยครับโดนแข้งโดนหมัดของชนะศึกครับ
ทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกนะครับ ศิลาเงินเดินเดินยังหยุดนะครับ
เสียบเข่าซ้ายยัง
เรียกว่าต้องเดินให้เบียดตลอดนะครับ
ไม่ต่อเนื่องครับ
วงในก็ยังตีไม่ได้วงนอกนี่ก็โดนแข้งขวาของชนะศึกเข้าไปหลายดอกนะครับ
งัดเข่าครับ วงใน วงในครับใครตีใครครับตั้งไว้ตั้งไว้แข้งขวาไปคืนด้วยขวาเลยครับ
โอ้ย
ศอกยังไม่หยดงัดมา
มีศอกมาเสริมครับแม่ยังมีศอกครับทางด้านศิลาเงิน
แต่ว่า ติดมุมไปหน่อยกรรมการก็เลยดูว่าออกอาวุธกันไม่เคลียร์ชัดเจนนะครับแยกก่อน
โอ้โหดูว่าวันนี้ชนะศึกนี่ได้ชกแบบละเอียดเหลือเกินนะครับไม่มีประมาทเลยเอาแล้วครับเริ่มจะขวางเริ่มจะแทงได้เหมือนกันศิลาเงินแต่ก็ทำได้ไม่ต่อเนื่องนะครับชนะศึกอาศัยจังหวะนะครับตอนนี้ เรียกว่าโอ้โหเอาแล้วครับเริ่มจะแทงได้เหมือนกันโดนขจับนะครับ
โอ้ยแม่จังหวะนี้โดนกระจับครับกรรมการเบรกเกมก่อนแล้วก็
อีกนิดนึงครับ กรรมการบอก
บอกว่าสูงหน่อยครับทางด้านศิลาเงิน
สูงอีกนิดนึง มวยก็ไม่ได้ตั้งใจครับ
เนี่ย
วงในครับ
เกี่ยวไม่ลงแล้วศอกขวาแข้งขวาเติมเข้าไปครับ
วงในครับศอก มีศอกแข้งขวาไม่ถึงครับ
หมดยกที่3 ครับ
หมดยกที่ 3ครับพักก่อนคู่เดียว
ตามมาต่อเกมบนที่ยกที่ 4 ครับ
โอ้โหซ้ายเอาแล้วครับต้องต่อเนื่องแล้วนะครับตอนนี้เบียดเข้าไป
เกมยังเหมือนเดิมครับทางด้านศิลาเงินเดินเปิดเกมเข้าหาแต่ว่าจะพลิกเกม
ปล้ำตีได้ไม่ได้เอาแล้วครับเริ่มจะตีได้เหมือนกันครับยกนี้ทางด้านของศิลาเงิน
พลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับมาติดตามครับ
อยากจะทำอะไรต้องทำเลยนะครับ
พลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้ต้องเร่งให้ไวกว่านี้ครับทางด้านศิลาเงิน
เวลาเหลือไม่เยอะครับทั้งคู่ ผลักออกไปครับไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับ
ดันออกครับไม่ยอมเล่นด้วยครับทางด้านชนะศึก
ชนะศึกศิลาเงินถีบนำทางครับซ้ายมีศอกเข้ามัวซั่วเข้ามัวซั่วไม่ได้นะครับ
แข้งซ้าย ศอกขวาปักเข้าไปครับเมื่อสักครู่นี้
เพราะว่าชนะศึกนี่แกรอปักอยู่ครับ
โอ้อาวุธมาทุกลูกนะครับทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็ โดยเฉพาะแข้งขวานะครับเอาละครับพยายามจะเบียดเข้าไปแทงเข่าแต่ว่าอาวุธมวยดูไม่จะแน่ไม่ชัดเจนนะครับ
เนี่ยเริ่มตีได้บ้างครับทางด้านศิลาเงิน
พยายามเหมือนกันครับศิลาเงินแต่ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันมากนะครับ
ต้องมีหมัดศอกเสริมเข้าไปเยอะๆครับ
ศิลาเงินครับผิวสะบ้าย้อยบอกว่าเดินเลยครับเดินเดินให้เร็วครับบดไปเรื่อย ศิลาเงินตีเข่าไป
โอ้ยแข้งขวา
วงในครับ
แลกกับเข่าขวาครับยัดเข่าขวาเติมเข้าไปดัน
ยัดยัดแล้วออกไปครับชนะศึก
ไม่ยอมเล่นด้วยครับฮุกซ้าย
แหมมีฮุกซ้ายครับ
เริ่มมีเสียงเชียร์บรรยากาศเริ่มดีขึ้นมาครับ
จังหวะก็ยัง แก้ทางได้ดีนะครับจังหวะที่เมื่อสักครู่เข้ามา
ขยับโยกเข้าไปดันดันและเกี่ยวลูกนี้แม่จังหวะสุดท้ายครับ
เฉียดฉิวมากครับ
โอ้โหวันนี้นี่เปลี่ยนแผนเลยนะครับชนะศึกมีหลักเหลี่ยมดีนะครับเพราะว่าทั้งคู่อยู่ที่ชกไม่ดีเลยวันนี้
โยกเข้าไปครับสับศอกซ้ายไม่ถึงครับดัน ดันนะครับใครตีใคร
เอาละครับตอนนี้พยายามจะเปิดเกมอย่างเดียวครับเปิดเกมแต่ว่าวงในก็ยังปล้ำไม่ได้ศิลาเงินทำไม่ต่อเนื่องไม่เป็นชิ้นเป็นอันปล่อยให้ทางด้านของชนะศึกนี่ดูว่าจะคอยบังคอยโต้นะครับเอา
ขยับแม่ไม่ได้จังหวะครับช็อตนี้ ศอกขวางัดเข้าไป
ขวาเข้าไปศิลาเงินต้องเดินให้เร็วครับ
โอ้ยหมัดปล่อยน้ำกระจายเลยครับยัดเข้าไป
ยังพอมีเวลาครับทางด้านศิลาเงิน
เวลา ยังเหลือนะครับ ยังมีโอกาสอีกเยอะเลยครับอ้าวตีได้ไหม
เวลายังเหลืออีกเยอะครับเด้งเข่าขวา
อยู่ตลอดการเก็บอาวุธของชนะศึกครับ โอ้โหแกเก็บอาวุธเก่งด้วย
วันนี้มาเรียงรายเหลือเกินนะครับอาวุธของชนะศึก เรียกว่าครบเครื่องจริงๆเอาละครับทางด้านของศิลาเงินพยายามจะเบียดตอนนี้มีศอกแล้วนะครับเอามีหมัดมีศอกไม่มาโอ้แต่ว่าขู่สู้เลยครับชนะศึกไม่ยอมนะครับเอาโอ้โหครับโดนเข่ามาฟันศอกนี่เสียงเชียร์ก็กระหึ่มทันทีเหมือนกัน
ยังโดนหมัดหน้าหงายเหมือนกันครับทางด้าน ชนะศึก โอ้ยโดนศอกขวาครับ รับเยอะๆถอยมากๆก็ไม่ดีครับ
โดนเหมือนกันนะครับ
เริ่มได้ใจแล้วครับทางด้านศิลาเงิน
ตอนนี้ชนะศึกเริ่มจะโดนแล้วครับเอาละศิลาเงิน มีเท่าไหร่ครับมีเท่าไหร่ใส่เลยครับช่วงปลายยกที่
30 วินาทีสุดท้ายของยกที่4โอ้ยศอกซ้ายครับ
4ครับ
นี่นะครับทำได้ดีนะครับ
เริ่มดีขึ้นมาครับทางด้านศิลาเงินโอ้
นี่
หมดยกที่4ครับโอ
โอ้ยแตก้ด้วยครับเป็นเรื่องแล้วครับเดี๋ยวมาดูยกสุดท้าย
ได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้ทางด้านศิลาเงิน ขณะที่ชนะศึกเองก็มีตำหนิแล้วครับโอ้โห
ยังไงครับ เลือด
นี่ครับปล่อยตัวยกที่5ยกสุดท้ายครับ
เหลืออีก 3นาทีครับ
3 นาทีที่เหลือจะเป็นปัญหาให้กับทางด้าน
เหลืออีก 3 นาทีครับชนะศึกหรือศิลาเงินครับ
ชนะศึกหรือไม่ครับ
เอาละครับมาเป็นงานใหญ่เลยครับคู่ต่อสู้มีแผลแตกครับ
เป็นรองไม่มีราคาแล้วครับทางด้าน เพชรศิลาแต่ว่าได้ศอกเดียวครับเรียกเลือดของทางด้านชนะศึกได้ครับ
ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในเอาละครับยกนี้ออกมานี่เริ่มจะปั้มได้เหมือนกัน
จนทำให้สถานการณ์ตอนนี้นี่ชิงดำครับ มาดูครับว่าเกมจะเป็นอย่างไรครับกรรมการก็เล็งมองแผลทางด้าน
ชนะศึกนี่จะไปปั้มนะครับออกอาวุธแล้วไม่ดีนะครับต้องขยันโต้นะครับ
ชนะศึกบ่อยขึ้นครับ
เบียดเข้าไป
จะเปิด
เข้าไปโอ้โหพยายามจะ
ปากแผลได้หรือไม่ครับทางด้าน
แทงเข่านะครับนี่แหละครับเริ่มแล้วครับตอนนี้ศิลาเงินโอ้โห
ศิลาเงิน
ยกนี้นี่ออกมาหายนะครับออกมาเร่งได้ชุดใหญ่ๆเหมือนกันครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับศึกมวยไทยมรดกคนไทยยัดเข้ามาอ้าววงในครับยัดเข้าไป
ยังพอมีเวลาครับสำหรับศิลาเงิน
ยังไงครับชนะศึก ไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับชนะศึกบอกว่าขออยู่ห่างๆดีกว่าคู่ชกนี่ศอกอันตรายเหลือเกินครับ
ชนะศึกถอยออกมาครับไม่ยอมแลกไม่ปะทะครับ คุมเกมคุมสถานการณ์ครับจิ้มหมัดขวา
เขี่ยล่าง หมัดมาครับ
พยายามต้องโต้นะครับทางด้านของชนะศึกไปรับไม่ได้นะครับตอนนี้เพราะว่าศิลาเงินนี่ทำท่าจะรอดไปแต่ว่าตอนนี้นี่ยิ่งชกยิ่งแรงเหลือเกินนะครับพยายามเบียดตลอด
ชนะศึกเองก็คุม ไม่แลกไม่ปะทะแล้วครับเนี่ย กรรมการ เรียก
โอ้โหกระโจนเข้าใส่เลยนะครับนี่นะครับ
นี่ครับอุ้ยศอกขวาครับกรรมการก็เล็งแผลทางด้านชนะศึก
บอกแล้ววงใน พยายามจะเบียดตีนะครับตีไม่ได้ครับ
บ่อยพอสมควรครับนี่ครับพยายามจะจ้อง
โอ้โหกลายเป็นของดีครับ
มองแผลดูแผลครับ
ยังไงดีครับยังไงดีครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ
มั่นใจเลยหรือเปล่าครับทั้งคู่ ชนะศึกกับศิลาเงินครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็พอใจผลงานที่ผ่านมาของตัวเองครับ
ศอกเดียวทำวุ่นวายครับทางด้านศิลาเงิน
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่อยู่ที่กรรมการด้านล่าง3 ท่านนะครับ
ศอกเดียวล็อกแทบพังครับโอ้โห
ชอบแบบไหนครับ
เวลายังเหลืออีกครึ่งนาทีนะครับกรรมการก็สั่งให้ทั้งคู่นี่ชกกันนะครับแต่ว่า
เลยครึ่งยกครับ
พี่เลี้ยงของทั้งสองฝ่ายนั้นตอนนี้ก็ มั่นใจแล้วนะครับ แต่ก็นักมวยทั้งคู่ว่าใครจะคิดผิดคิดถูกครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ
รออีก
อยู่กันคนละฟากฝั่งของเวทีแล้วครับ
ไม่กี่อึดใจครับได้รู้แน่นอนครับใครจะเป็น
ดูว่าใครจะคิดผิดคิดถูกครับเนี่ย
เจ้าของชัยชนะนะครับวันนี้ จะชนะศึกจากชุมพรหรือว่าศิลาเงินจากพัทลุง
ความได้เปรียบนี่ชนะศึกไปไกลแล้วครับแต่ว่า ศอกเดียวของศิลาเพชรนี่ทำวุ่นวายไปหมดนะครับ
จากคู่นี้ก็รับชมคู่เอกกันต่อนะครับแก่นแก้วส.ยิ่งมีฤทธิ์ครับเจอกับแพ้เทวดา ต.สุรัตน์ในพิกัดน้ำหนัก112 ปอนด์
หมดยกสุดท้ายนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยครับ
พี่น้องก็ติดกันต่อที่นี่ครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ มุมแดงมีสารวัตรเลียบขึ้นมารับแล้วนะครับส่วนน้ำเงินก็จิมมี่ไฟแรง กรรมการ เดินหยิบใบให้คะแนนนะครับใบที่1ครับ
ใบที่สองครับ
ใบที่ 2ครับ ไปไหนครับ ใบสุดท้าย แดงครับไม่ผ่านครับชนะศึกต.สุรัตน์ก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนศิลาเงินช.
แดงครับ ชนะศึกต่อสุรัตน์ครับเฉือนชนะคะแนนศิลาเงิน
ชนะชัยไป
ชนะไปแบบสนุกหัวใจแทบวายครับ
มีบาดแผลแตกด้วยนะครับ